ไม่บอก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆก่อนเร็ว
ให้น้องยืน
โอ้น่ารักจังเลยลูก
อ่ะพูดเต็มเต็มเสียงพูดเต็มเต็มเสียงสวัสดีครับ
เอาลองยืนลองยืนเดี๋ยวเอาลงให้อ่ะยืนก่อนอ่ะ
แปวแววแวว
มามาเอาเนี่ยไม่เป็นไรเอาไปลงได้เอาให้ยืนแล้ว
คุณพุทธจะได้ไม่เมื่อย
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ๆเต็มเต็มเสียง
เดินหน้ามาหน่อย
ไม่เห็นหน้าหลานเลยไม่บังหมดเลยเขาวันก่อนเขาบอกพี่แจ๊กกะลีนโป๊เหรอ
แป๊บนึงให้เดินหน้ามาหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เขาบอกพี่แจ๊กกะลีนไม่โป๊
ปึ๊บ
งงงนะ
ซ้อนซ้อนก็ได้ครับ
ได้ไหม
เอาเลยเอาเลยค่ะ
จะล่วงไหม
ลงไหมอ่ะ
น้องจะล่วงแล้วจับ
พี่พุฒ
ดูน้อง
น้องพีเจมีรอเรือกรันไหมไม่มี
สรุปมีหรือไม่มีรอเรือ
มีพอพานสระอีรอเรือกะลันแล้วก็เจ
อ๋อมี
มีงานงานพารากอนเขาไม่ใส่ให้ไง
อ๋อ ได้ไหมล่ะลูกบังอยู่ไหม
ไม่เก็ต เอาอีกลง
พอแล้วมั้ง พอแล้วเอาได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง
บังไหมบังไหม
เดี๋ยวเอานี่ลงไง เออเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้ โห
เก่งไหมน้องตื่น
ขอโทษขอโทษขอโทษ
คุณพ่อเหงื่อแตกซิกเลยอะ
เต้นไหม
คุณพ่อลุ้นเกิน
ฮะ
พ่อลุ้นเกิน
กองเชียร์ก็ลุ้นนะคะ
พี่ลุ้น
นานา
พี่
มาก
เลี้ยง
พุฒ
ไม่พี่พุฒตอนแรกนึกว่าน้องจะเดินคนเดียว
เดี๋ยวจับไปให้อ่ะ
อ่ะขอขอ
ไออันหนึ่งไออันหนึ่ง
ตอนแรกก็เขาก็ติดต่อมาจะให้เดินคนเดียว
พ่อแป๊บหนึ่ง
ไม่เห็นพี่พุฒไปบีบ
พ่อหน้าพ่อเป็นคราบ
ใช้ไปต้องไปพาไปแบบไปดูก่อนว่า เวทีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหมคะได้ไหม
อ่ะได้แล้วอ่ะ
อันนี้นานาก็เลี้ยงออนไลน์ไงก็ต้องมาเชียร์
อ่ะมา
เออแม่แม่
ขอบคุณมากครับ
มา
แม่แม่ออนไลน์
อ่ะเดี๋ยวช่วยจับ
ดู
เดี๋ยวแปะไว้ให้
โอเค
นายแบบ
พี่ออฟกันหลานไว้หน่อยกันน้องไว้หน่อย
ได้ได้
พี่อะไรพี่ชื่ออะไรครับ
ลุงออฟลุงออฟคอเต่า
ชื่ออะไรคะ
ลุงออฟไหนเรียกลุงออฟสิลุงออฟ
งงงงมาต่ำแล้ว
อ่ะตามตามตาม
ลุงออฟ
น้องมองกล้องอยู่นะ กล้องนี้นะลูกเนี่ยนะ
อ่ะไปลูกกำลังลูก
อ่าเจมองตรงนู้นครับ
เออมองลุงออฟเนี่ยนี่นี่
เดี๋ยวก็อย่าไป
ติดติด
ได้ไหม
อ่ะ สองสามอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
พานายแบบสวัสดีค่ะนายแบบ
อ่าพี่เจสวัสดีครับอ่าพูดด้วยเต็มเต็มเสียง สวัสดีพี่ๆนักข่าวครับ
เริ่มวีนแล้วเริ่มวีนแล้วเออเป็นยังไงคุณพ่อวันนี้เดินแบบครั้งแรกไหมคะ
ชอบวันนี้
โอ้โหตอนเมื่อกี้หลังเวทีคือผมแบบน้ำตาคลอเลยอ่ะเพราะว่า วันนี้คุณจุ๋ยก็ไม่ได้มาด้วยแล้วก็ยังแบบที่รักเธอจะไม่มาจริงเหรอจะปล่อยให้เขาไปกับลูกสองคนจริงใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอ่อกลัวว่าแบบเขาจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไงเราก็ตื่นเต้นสุดๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เขาก็ทำได้แล้วก็แบบโอ้ดีใจขอบคุณมาก
เดินคนเดินคนเดียวก็ได้นะคะเมื่อกี้
ใช่เดินคนเดียวก็ได้เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่เอ่อพี่ๆเขาติดต่อมาก็คือติดต่อน้องคนเดียวนี่แหละก็คืออยากจะให้น้องมาเดินแบบในวันเด็กคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็กังวลว่าพีเจเพิ่งจะสองขวบหนึ่งเดือนเดี๋ยวกลัวเกิดงองแงเกิดไม่เดินขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะลำบากพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นเอาคุณพ่อมาด้วยก็ได้ค่ะ
บีบบีบยังไงครับบีบยังไง
แล้วบีบยังไงตอนที่บีบแบบว่าเดินเดินอะบอกยังไง
เออบอกน้องยังไง
เห็นไปจิ้มอยู่ข้างเวทีคุณพ่อ
ได้บอกบอก
จริงๆแล้วคือเราซ้อมมาซ้อมเดินแบบตั้งแต่ที่บ้านแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม อยู่ที่บ้านอ่ะก็คือ เราก็จะซ้อมบอกว่าเนี่ยพีเจเดี๋ยวเราไปเดินแบบกันนะแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าแบบพูดชื่อแล้วพีเจก็เดินออกมาก็ปรากฏว่าที่บ้านอ่ะตอนซ้อมอ่ะก็คือเขาไม่ได้เดินหรอกพอพูดชื่อเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งปุ๊บ แล้วเขาก็วิ่งกลับมาคือแบบไปเร็วกลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าโหนี่ถ้าวันจริงเขาวิ่งอย่างนี้นี่คือแบบ ฮาเลยนะ เป็น finale ที่แบบรวดเร็วแบบ มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เมื่อกี้ก็ตอนที่เอ่อ ก่อนที่เขาจะขึ้นเดินอะไรเงี้ยครับก็อุ้มไปที่ข้างๆแคทวอล์กแล้วก็ไปชี้ว่าพีเจเดี๋ยวเราเราเดินตรงนี้แล้วก็มาหยุดตรงนี้แล้วก็ไปหยุด
อ่า
bye bye พี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยส่งจุ๊บอยากทำท่าอะไรก็ก็ทำไปอะไรเงี้ยครับตอนแรกก็บอกก็ถามเขาว่าพีเจพีเจเดินคนเดียวได้ไหมครับ ได้ไหม
เดินได้ไหมลูก
ได้เหรอ ป๊าป๊าไม่ต้องเดินด้วยก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ไหมครับ
ต้องมีป๊าป๊าไหม
เออ
มีไหม ต้องมีเนาะ
เออ
แล้ววันนี้หม่ามีน้องไปไหนอะ
เออมามีทำไมไม่มา
หม่ามีไปไหน หม่ามีไปไหนหม่ามีเลี้ยงเจเพลใช่ไหม บอกพี่พี่หม่ามีเลี้ยงเจเพลครับ หม่ามีเลี้ยงเจเพล
กลัวไหมว่าจะตื่นเวทีอะไรอย่างเงี้ยพอมาเห็นของจริง
กลัวร้อง
กลัวมากพี่กลัวมากยังบอกจุ๋ยอยู่เลยว่าแบบ ไม่เคยจะไปทำงานอะไรแล้วแบบตื่นเต้นขนาด ขนาดนี้มันเหงื่อแตกจริง เหงื่อแตกจริง นี่ขนาดแบบเขาบอกว่าไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะนะสำหรับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบแค่นี้แต่ว่า ซับเหงื่อให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ
อ่าครับเออ
เออเออเราตั้งเหงื่อ
ป๊าป๊าเหงื่อแตก
อ่า
เออนี่ล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เงี้ยแหละ ฝั่งนี้ด้วยครับ
หายเหนื่อยละ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับป๊าป๊าหอมแก้มน้องได้ไหมครับได้ไหม
ชื่นใจ
และและอย่างวินาทีที่แบบว่าเดินเสร็จแล้วเป็นไงโล่งอกขนาดไหนแบบว่า
ตื้นตันมากน้ำตาคลอน้ำตาคลอมากจริงๆแบบเหมือนลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็เขาทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งแล้ว
เออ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 
มันเป็น feel นั้นจริงๆอ่ะเมื่อกี้เกือบร้องไห้แล้วว่า
เออ
ตอนลงมาคือมันดีใจมากแล้วก็ไม่คิดว่าแบบมันจะมีช่วงที่แบบพอไปครึ่งแคทวอล์กแล้วเราลองปล่อยให้เขาเดินไปเองปรากฏว่าเขาเดินได้เขาไม่ร้องตามเราเขาก็แบบเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยทำได้อ่ะ
แล้วแล้วบอกว่าวันนี้จะให้อะไรไหมคะแบบว่าเหมือนแบบว่าถ้าทำเออถ้าทำเสร็จอะไรเงี้ยเออ
รู้ไหมว่ามาทำงานหรืออะไรยังไง
ครับวันนี้น้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
เออเออวันเด็กนะลูก
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมอยากกินอะไรครับ อยากกินอะไรน้องอยากกินอะไร น้ำแข็งอะไร อ่ะพูดดังๆเต็มๆเสียง
เออ
อยากกินอะไรนะครับ
น้ำแข็ง
<laughs> อยากกินน้ำอยากกินน้ำแข็งใส
มักน้อย น้ำแข็งใสมักน้อย
ใช่อยากกิน
ใส่นมด้วยนะ
เออ
ให้คะแนนหน่อยครับ
ให้เออ
วันนี้เต็มสิบให้ยี่สิบไปเลยครับคือแบบ
เออแสดงว่างานหน้าก็สบายแล้วสิ
งานหน้าก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึง ว่างานเขาให้ทำอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้หนูเก่งมากเลยลูก แบบนี้ต้องภูมิใจในตัวหนู
เออ
อ่ะแล้ววันเด็กคุณพ่อมีแผนจะพาลูกไปวันเด็กอะไรที่ไหนไหมคะ
เนี่ยฮะพามาที่นี่แหละ
อ่า
แล้วน้อง
พามาที่นี่แหละ
แล้วส่วนใหญ่น้องไม่ไม่ไม่อยากได้ของเล่นอะไรเงี้ยค่ะแบบ
วันนี้เขาก็ไปด้อมๆมองๆเอ่อรถคันใหญ่ครับรถเปิดประทุนที่เป็นแบบรถบังคับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
แล้วก็พีเจอยากจะได้คันที่ใหญ่แล้วก็แพงที่สุด
หรอหรอ
เลือกถูกมาก
ใช่ วางอยู่หลายคันมากโซนของเล่นเด็กเมื่อกี้เขาก็ชี้พีเจอยากจะได้อยากจะได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
โอ้เป็นรถอะไรลูกรถอะไรครับเป็นรถอะไร
ถูกต้องรถรถอะไรรถอะไรลูกรถถังเหรอรถอะไร
ไม่ใช่รถเก๋งรถยนต์
รถอะไรรถอะไร
กระบะ
รถกระบะ
เอากี่คันครับ เอากี่คันพี่เจครับ เอากี่คันวันนี้ เอากี่คันดี
เอากี่คันลูก
เอากี่คันครับ
ทำนิ้วเลยทำนิ้วเอากี่คันดีลูก
หนึ่งสอง ห้า
ห้าคัน
อ๋อห้าคันอ่ะยองยืนด้วย
เอาไปเล่นกับน้องใช่ไหม
คัน หมดแล้วนะลูก
คือคืออย่างงี้ค่ะแบบหลายคนก็แซวพอเห็นแบบน้องออกงานอะไรเงี้ยบอกว่า
อ่า
พี่ย้งต้องเซ็นสัญญาเลยไหมอะไรเงี้ยมีคนติดต่อไหม
พี่ย้งเอาไปช่วยเอาไปฟูมฟักให้หน่อย
เอาไหมล่ะคุณพ่อให้ไหมล่ะ
อ่าเปิดโอกาสเต็มที่เลยเพราะว่าคือเราก็ไม่ปิดกั้นหรอกครับว่าเขาเขาแบบอยากจะโตขึ้นเขาอยากจะไป
อ่าลอง
ทางไหนอะไรยังไงจะแบบไปสายกีฬาหรือจะไปสายร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็
ค่ะ
เราก็คุยกับจุ๋ยว่าเราก็พร้อม support เขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อหลักเอ่อพื้นฐานหลักก็คือเราก็ต้องให้เขาให้เขาเรียนไปด้วยแล้วก็ถ้าเขาชอบอะไรเราพร้อมสนับสนุนพร้อม support ตลอด
ค่ะหรือว่าจะไปอยู่กับพี่ชอตคะลูก
ไปอยู่กับพี่ชอตไหม
พี่เจไปกับพี่ชอตไหม
ฮะ
ไม่เอา
อะไรบอกพี่ชอตพี่สวยสวยที่สุดเลย
พี่ชอตสวยที่สุดนะลูกเนาะ สวยที่สุดในแกรมมี่เนาะใครสวยที่สุดคะในแกรมมี่
ใครสวยที่สุดในแกรมมี่
เออ
พี่ชอตครับด้วยสิพี่ชอตครับพี่ชอตครับ
อ่าแล้วจะไป
ครับ
จะไปอยู่กับพี่ชอตไหมครับ
ไปไหม
ไปไหม
ไม่
ไม่ไป
อ่ะไปอยู่กับพี่ต้นหอมไหมลูก
จบแล้ว
ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไป
เออแล้วหนูอยู่กับใครดีนะอยู่กับมา
อยู่กับใคร
อยู่กับใครดีครับ
มีไหม
ป๊าป๊า
พี่แจ็คสวยไหมในวันนี้พี่แจ็คสวยไหมพี่แจ็คสวยไหมครับ
สวยไหม
ไม่หันมามองเลย
วันนี้ เอออ่ะแต่ว่าอ่ะไหนๆก็ พี่ๆที่เขาเลี้ยงช่วยกันเลี้ยงมาเขาก็ภูมิใจด้วยอยากฝากบอกอะไร
เมื่อไหร่ลูกลูก
เออ
ไหมเออ
แม่แม่ออนไลน์
ก็
แม่แม่ออนไลน์
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณที่แบบเอ็นดูน้องพีเจเอ็นดูครอบครัวพุฒจุ๋ยพีเจแล้วก็น้องเจเพิร์ลนะครับก็เป็นเป็นความสุขเป็นความสุขของเราจริงๆครับคือเขาเหมือนแบบ เหมือนเขาเกิดมาเพื่อให้แบบให้ให้คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขอากงอาม่าคุณตาคุณยายรวมถึงแบบ พี่ๆน้องๆญาติๆเราอะไรอย่างเงี้ยคือบ้านมันไม่เคยเงียบเลยแล้วมันก็เต็มไปด้วยแบบเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความสุขอะไรเงี้ยครับคือเขาก็จะมีแบบ moment ดีๆ moment น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาให้มาให้เราได้ชื่นใจมาให้เราได้แบบวันที่เหนื่อยๆกลับมาแค่เจอเขาเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขแล้ว
ค่ะอ่ะงาน
ชอบให้ป๊าป๊าไปทำงานไหมครับ ป๊าป๊าต้องไปทำงานเพราะว่าป๊าป๊าต้องหาอะไรมา หาอะไรนะ หาตังค์หาตังค์มาซื้ออะไรครับ มาซื้ออะไรนะ มาซื้อขนมเหรอ
ข้าวเหนียว
มาซื้อขนม หาป๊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 าไปหาตังค์จะได้ซื้อขนมให้พีเจ
อ่ะ ป๊าป๊างานหน้าของน้องพี่เจมีติดต่อมาอย่างคะ
ยังเลยครับ
พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไหม
ฮะ มีพรีเซนเตอร์ก็ยังไม่มี
เออ
ติดต่อได้นะฮะ
สนับสนุนอาจจะนี้
อีเวนต์นะลูกเนาะอีเวนต์
น้องชอบน้องชอบมาทำงานไหมครับชอบไหม
ชอบไหม
ชอ
ชอบ
บ
สนุกไหมมาเจอพี่ๆนักข่าวสนุกไหม
สวยไหม
สนุกไหม ไหนยิ้มหวานยิ้มหวาน ในหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลหัวเราะแบบไม่มีเหตุผล
หัวเราะยังไงหัวเราะยังไง
หัวเราะธุรกิจ
หัวเราะหัวเราะ
อ่ะ การงำกังนำกำลังลูกกังนำ
เอากังนำสไตล์เต้นยังไงนะ
ปิดท้ายด้วยกังนำสไตล์
เออเออ
เออเออ
เออกังนำ
เออเออ
เออ
สไตล์
เอออุปกังนำสไตล์
กันภาษาเออ
เออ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 
เออเออ
อ๋อ
อันนี้สนุกประหลาดจริงนะเนี่ยเราเนี่ย
เอาเสร็จแล้วเนาะขอบคุณค่ะสุขสันต์วันเด็กค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ สุขสันต์วันเด็กครับพี่เจพูดหน่อยครับสุขสันต์วันเด็กครับ
เออเก่งมาก
ขอเต็มเต็มเสียงได้ไหมเดี๋ยวพี่ๆทางบ้านไม่ได้ยินสุขสันต์วันเด็กครับ สุขสันต์วันเด็กครับ
อ่ะไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินลูกลุย
อ่ะหนึ่งสองสาม
ลุยลุย
สุขสันต์วันเด็กครับ
เก่งมาก
โอเคเก่งแล้วเก่งแล้วคำนี้ยังไม่ได้สอนเพิ่งสอนเมื่อกี้เนาะ
โอ้โห แต่เก่งแล้วอ่ะบ๊ายบาย
บายบายกล้องเลยลูก
อยาก อยากกลับบ้านหรือว่าอยากไปเที่ยวต่อครับ อยากไปเที่ยวต่อ
อยากไปเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวไหนอะลูกเที่ยวไหนอะ
เอาเร็วลูกค้าเซ็นทรัลชิดลม
อะไรพี่เจ
แต่รถกระบะห้าคันเนาะ
เที่ยว
เซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลชิดลม น้องเที่ยวเซ็นทรัลชิดลม
เซ็นทรัลชิดลม
ไหนพูดเซ็นทรัลชิดลม
จังหวะนี้แหละลูกจังหวะนี้
จังหวะนี้แหละพรีเซนเตอร์นะลูก
เดี๋ยว
กระบะหกคันนะ
เออกระบะหก
เซ็นทรัลชิดลม
พี่อาร์รอถ่ายค่ะ
ไม่ ยังไม่พร้อมโอ
อ่ะโอเค
อ่ะบ๊ายบาย
เค ขอบคุณครับอ่ะพี่เจบ๊ายบายพี่ๆนักข่าวด้วยครับ
รอ บายไอ้ขอ
บ๊ายบาย
เอาปล่อยพลังปล่อยพลังลูก
รูปลุงด้วยลูก
บ๊ายบายทางนี้
อ่ะพี่เจกล้องกล้องงอมนี่ลุงพี่เจลูกพี่เจพี่เจกล้องลุงลูกกล้องปู่
อ่ะแล้วก็ลุงอ๊อฟลุงอ๊อฟ